ชุมชนแชมเปี้ยนของเราวันนี้ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ชุมชนชาวประมงเล็กๆแห่งหนึ่งริมเขื่อนลำปาว ที่ได้รับฉายาว่าขุมทรัพย์ ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง และดาวชุมชนที่จะพาเราไปเที่ยวบ้านทับปลาในวันนี้ คือ น้องนัทหลานสาวผู้ใหญ่บ้านคนเก่งแห่งบ้านทับปลา
ที่นี่บ้านทับปลาจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นชุมชนเล็กๆ ที่ได้รับฉายาว่าเป็นขุมทรัพย์บ้านทับปลา
และวันนี้น้องนัทจะพาพวกเราไปเที่ยวบ้านทับปลากัน
และเพื่อนๆจะได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตชาวประมงแบบนี้
บ้านทับปลาแห่งนี้เป็นหนึ่งในชุมชนริมเขื่อนลำปาว มีวิถีชีวิตแนบแน่นกับเขื่อน เพราะชาวบ้านที่นี่ประกอบอาชีพชาวประมง ที่ทำงานของพวกเขาคืออยู่กลางน้ำแบบที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่แบบนี้เลยค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆ ข้างหลังนัดก็คือชาวบ้านทับปลาที่หาปลาขึ้นมาขายนะคะ จะมีปลาอะไรบ้าง ตามนัดมาเลยค่ะ พ่อมื้อนี้ได้ปลายังแน่จ้ะ
ปลาข้าวใส่ครับ
โอ้
ครับผม
อันมื้อนี้ได้หลายปานใดเนาะจ้ะ
ประมาณสามร้อยกว่าโลครับ
ปลาโถ นอกเหนือจากปลาสอยแล้วมีปลาอื่นปะจ๊ะที่เอามาขาย
ก็ มันมันเป็นช่วงครับ คือช่วงนี้คือหาปลาสร้อยครับ ครับ
โอ้
แต่ว่ามันก็ นี่มันมีถือแหมันน้ำแน่กับมีปลาตองไก่ตัวนึง
ว่าตัวใหญ่ๆนี่บ่จ้ะ
ไหนล่ะเห็นเออนี่นี่ครับนี่
ป้าดถ้าเราตายอย่าให้มันรู้ด้วยจ้ะเดี๋ยวมันสิลอยลงน้ำ
บ่ตายครับ
ปลาสวายค่ะเพื่อนๆสดๆเลย และนี่คือของดีบ้านทับปลาส้มปลาจากเขื่อน
นี่แหละค่ะ บ้านทับปลา จังหวัดกาฬสินธุ์ หมู่บ้านเล็กๆ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของวิถีชีวิตของผู้คน หากเพื่อนๆสนใจ อยากมาลองท่องเที่ยวเชิงชุมชนแบบนี้ ก็ลองมาสัมผัสกันได้นะคะ มาล่องเรือ กินอาหาร สัมผัสวิถีชุมชนคนริมเขื่อนลำปาว